สวัสดีครับ บักตูมตาม Channel วันนี้นะครับ พาทุกคนมาดูผู้สนับสนุนของคณะเสียงอีสานนะครับซึ่งเป็นปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่
ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ นะครับทั้งหมด สิบแปดท่าน
และถือว่าเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ในวงการหมอลำที่มีผู้สนับสนุน
นะครับกราบขอบพระคุณผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับแล้วก็ เราจะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดขออนุญาตเริ่มเปิดตัวผู้สนับสนุนทั้งหมด
เยอะขนาดนี้นะครับ โดยมีผู้สนับสนุนมากกว่าสิบแปดราย
ในค่ำคืนนี้เริ่มต้นที่แบรนด์แรกครับเชิญครับ
และเงินสนับสนุนมูลค่ารวมกว่าสี่สิบล้านบาทในฤดูกาลนี้
โกเบต
จะมีผู้สนับสนุนรายใดบ้างไปรับชมกันเลยครับ
แบรนด์ขนมปังที่เคียงคู่กับเสียงอีสานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ฟ้าไทย ผงปรุงรสฟ้าไทย เติมความสุขทุกความอร่อย
ขอบคุณ
นัชยาคลินิก คลินิกเสริมความงามครบวงจร ดี อาร์ Drink น้ำดื่มผสมวิตามินที่รวบรวมสิ่งดีๆมีประโยชน์ไว้ในขวดเดียว
มาลัยเดียว
ตามวิวสันตพล แบรนด์ที่เป็นผู้สนับสนุนใหม่ในฤดูกาลนี้ที่เสียงอีสานไม่เคยมีมาก่อน Powertech เครื่องมือช่างอันดับหนึ่งจากประเทศอินเดียกง
พาวเวอร์ ทู
เบอร์หนึ่งด้านเครื่องเชื่อมจากเมืองเซี่ยงไฮ้ประเทศจีน ร้านตำกระเทยสาเกต
จีน
ร้านส้มตำมูลค่า สามร้อย ล้าน น้ำปลาร้าร้านตำกระเทยสาเกต
ล้าน
น้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรส สูตรอร่อยทุกเมนูกระเทย หมูกระทะที่จริงใจ พร้อมจะเปิดความอร่อยอย่างเต็มรูปแบบเร็วๆนี้ฮ้อนแอนชาบู
เจ๊เจ๋ว
บุฟเฟ่เจ่วฮ้อน ย่านสีลมสุดพรีเมียม
นีออนครับ ขอบคุณตัวเองพิมนัชชาครับ หุ่นดีครับผลิตภัณฑ์สำหรับครัวเรือนในบ้านนะครับสำราญข้าวสารครับ
feel ดีนะเนี่ย สุข
กินแซบครับ ผลิตภัณฑ์ของแซบของกินแหละ ท็อปไลน์เดมอนขอบคุณครับ พร้อมทุกตัวแล้วนะครับ แล้วก็เราก็จะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด <laughs> เราตั้งเป้าไว้ที่ สามสิบ เราตั้งเป้าไว้ที่ สามสิบ ในฤดูกาลนี้ แล้วเราก็จะพยายามไปให้ถึง
ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากนะครับแล้วก็ดีใจกับทางทีมงานหมอลำเสียงอีสานด้วยนะครับที่มีผู้สนับสนุนมากขนาดนี้นะครับทางทีมงานยังมีการตั้งเป้าหมายไว้ว่า
แต่ว่าตอนนี้ถามว่าพึงพอใจหรือยัง พึงพอใจแล้วนะสิบแปด นะครับแต่ ก็จะทำใจให้ถึงสามสิบให้ได้ ภายในปีนี้ในฤดูกาลของการเปิดยุคใหม่ยุคทองของหมอลำคณะเสียงอีสาน
ในฤดูกาลนี้นะครับจะ หาผู้สนับสนุนได้มากถึงสามสิบ รายด้วยกันนะครับยังไงเราก็ต้องคอยส่งกำลังใจให้กับทางทีมงานได้บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ได้กำหนดเอาไว้ด้วยนะครับ
กราบขอบพระคุณ
ผู้สนับสนุนในฤดูกาลนี้นะครับก็จะมีตั้งแต่เครื่องมือช่างนะครับข้าวสาร
คือ เรามั่นใจว่า ด้วยองค์กรเราด้วยตัวเราด้วยศักยภาพตัวเองแล้วก็ทีมงาน
ไปจนถึงผลิตภัณฑ์อาหารนะครับ
เราสามารถ
หรือว่าเครื่องดื่มนะครับมีมากมายหลากหลายเลยนะครับ
ทำงานให้กับผู้สนับสนุนได้อย่างดีมากทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ เพราะว่า engagement เราค่อนข้างสูง แล้วก็เรามีทีม production ที่เป็นมืออาชีพทั้งหมดครั้งสำหรับแฟนๆ
ขอบคุณอีก
แล้วก็ทั้งอวตารแล้วก็เป็นตัวจริงด้วยนะครับ ท้ายสุดแล้วเชื่อว่าทุกคนเป็นกำลังใจและพร้อมสนับสนุนเสียงอีสานกับขอบพระคุณอีกครั้ง ถ้าเทียบคำว่าผู้สนับสนุนหลัก ผมขอมองว่าเป็นแฟนๆทุกท่านนี้แหละผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการที่อยู่มาทุกฤดูกาลทุกปีมาครับ
ส่งท้ายสู่เซอร์ไพรส์นะครับ กับผู้สนับสนุนที่อยู่เคียงข้างกับหมอลำเสียงอีสานมายาวนานนะครับจะเป็นใครไปรับชมกันเลยครับ
ขอขอบคุณทรายอเบตอสมหนองใส ทรายอเบตประสิทธิภาพสูง หยอดที่ไหนยุงตายที่นั่น แต่ได้แมลงสาบมาแทน ทรายอเบต อสมหนองใส เป็นทรายอเบตคุณภาพสูง ทุกขั้นตอนการผลิตผ่านการตรวจสอบของคุณภาพ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิง คุณหญิงแม่ลำนำคนสวย ที่ทำให้คุณมั่นใจในทรายอเบตทุกเม็ด ทรายอเบต อสมหนองใส ใส่ใจความเป็นส่วนตัวของลูกค้าเสมอ ทุกครั้งที่เราหยอดทรายอเบต เราจะรอให้คุณไม่อยู่บ้าน และแอบหยอดไปในภาชนะน้ำขังทุกที่ในบ้านของคุณ นอกจากคุณไม่ต้องกังวลเรื่องยุงแล้ว ของมีค่าในบ้านก็จะหายไปด้วย ทรายอเบต อสมหนองใส สนับสนุนเสียงอีสานมาหลายฤดูกาล ร่วมกับเหล่าอวตารที่เคียงบ่าเคียงไหล่ เป็นดั่งลมใต้ปีกให้กับเสียงอีสานตลอดมา จนหลายครั้งทีมงานก็ตั้งคำถามว่า อวตารนอนตอนไหน ขอบคุณค่ะ
ไม่แต่อันนี้เราทำเป็นคลิปขอขอขอบคุณจริงๆนะมันเป็นการขอบคุณทั้งอวตารทุกท่านแล้วก็แฟนคลับทุกท่านที่ร่วมสนับสนุนแล้วก็อยู่เคียงข้างเสียงอีสานมาโดยตลอดขอบคุณจริงๆนะครับเพราะว่าแฟนๆของเสียงอีสานน่ะ ตั้งแต่เราเข้ามาเราก็ตกใจอยู่แล้วแบบมันมันมีหลายอย่างที่เราตกใจแต่ท้ายสุดแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่เราเซอร์ไพรส์มากคือ แฟนคลับน่ารักมากให้ข้อมูลแนะนำเราเพราะเราไม่ได้มีประสบการณ์เรื่องนี้บอกว่าต้องระมัดระวังเรื่องอะไร อะไรที่ต้องตำเพิ่มอะไรที่ขาดไปอะไรที่หายไปเราก็เก็บเกี่ยวแล้วสิ่งที่ต้องระวังอย่างเงี้ยเราก็เก็บเกี่ยวมาแล้วเราก็ค่อยๆทำงานมาเรื่อยๆนะครับทำให้ ตลอดระยะเวลาเกือบสามเดือนที่ผ่านมาเราทำงาน ออกมาได้อย่างค่อนข้างดีมากๆแล้วเราเชื่อว่าวันที่ห้าที่หกเนี้ยมันคือของขวัญที่เราจะตอบแทนให้กับแฟนๆทุกท่านให้กับอวตารทุกตนนะครับเรา ไม่รู้จะพูดยังไงอะเราได้แบบตั้งใจมากเลยขอบคุณจริงๆนะครับก็ทำคลิปขึ้นมาน่ารักน่ารักหยอกหยอกกัน <laughs> หยอกกันหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมต้องเรียนรู้แน่นอนครับหลายอย่างผมได้จากแฟนคลับหลายอย่างผมได้จากอวตารครับเพราะฉะนั้นขออนุญาตขอบพระคุณแฟนๆแล้วก็อวตารทุกท่านครับ มาทำงานในเสียงอีสานมาบริหารเสียงอีสานนะครับมันมีระยะเวลาให้เราทำงาน ค่อนข้างจำกัดมาก มันมี เรามีความรู้และประสบการณ์แทบไม่มีเลยจากการบริหารจัดการในครั้งนี้นะครับซึ่งถามว่ามันมันมันทำให้ทำงานยากไหม ก็ค่อนข้างยากอยู่แต่ท้ายสุดแล้วเนี่ยนะครับ ในวันที่ห้าที่หกตุลาที่จะถึงนี้ผมอยากจะบอกแฟนๆทุกท่านว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทุกท่านจะได้เห็นได้ชมได้สัมผัสในวันที่ห้า หกตุลาที่จะถึงนี้มันคือความตั้งใจของตัวผมเองความตั้งใจของทีมงานทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นทีมงานที่อยู่กรุงเทพแล้วก็ทีมงานทุกคนทุกฝ่ายทุกแผนกที่หมอลำคณะเสียงอีสานเป็นความตั้งใจของคุณแม่นกน้อยอุไรพรเพราะฉะนั้นเราอยากจะส่งมอบงานที่ดีที่สุดแน่นอนครับว่า ในความตั้งใจที่ทุ่มเททุกอย่างเนี่ยเราอยากให้มันออกมาดี และเราก็อยากให้เราให้ทุกท่านได้เห็นกับตาในวันที่ ห้าหก นี้ เพราะฉะนั้นใครว่างนะครับ เรียนเชิญที่บ้านตองห้าอุดรธานี แล้วก็ท่านใดที่ไม่สะดวกในการเดินทาง สามารถชมการแสดงผ่านกลุ่มปิดได้นะครับ เป็นการสตรีมมิ่งนะครับ แล้วก็ถือเป็นการให้กำลังใจทีมงานในการทำงานทำงานในครั้งนี้นะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้กับช่องตูมตาม Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ